ไม่ใช่ story ที่ฟินเฉยๆแล้วนะคะ เมื่อตอนนี้น้ำฟ้าออกัสได้รับรางวัลที่ครองใจท่านผู้ชม สยามซีรีส์อวอร์ด สองพันยี่สิบเอ็ด ซึ่งเป็นคู่ที่น่ารักกันมาตลอดเลยค่ะ มาฟังเสียงทั้งสองคนได้เลยนะคะ
สวัสดีครับผมออกัสวชิรวิชญ์นะครับก็ขอบคุณสยามซีรีส์อวอร์ดนะครับที่มอบรางวัลนี้ให้กับออกัสแล้วก็น้ำฟ้านะครับก็ดีใจมากๆครับก็จะเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้กับเราสองคนนะครับแล้วก็สุดท้ายก็อยากจะขอบคุณแฟนคลับทุกคนที่สนับสนุนนะครับคอยให้กำลังใจแล้วก็ชื่นชอบเราสองคนนะครับดีใจมากๆเลยขอบคุณทุกคนนะครับ
ต้าเจียห่าวอ่ะชื่อน้ำฟ้าค่ะ น้ำฟ้าก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆเลยค่ะ ที่ได้รับรางวัลคู่ขวัญจอแก้วนะคะ จากงานมอบรางวัลสยามซีรีส์อวอร์ด สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ ก็ต้องขอขอบคุณสำนักข่าว Thailand Headline แล้วก็นิตยสารแอดมันกูมากๆเลยนะคะ ที่เป็นสะพานเชื่อมความสัมพันธ์ไทยจีนค่ะ แล้วก็ที่สำคัญเลยต้องขอขอบคุณแฟนๆทุกคนเลยนะคะ ที่สนับสนุนแม่ครัวคนใหม่ค่ะ แล้วก็ทำให้เราได้รับรางวัลนี้มาค่ะ ขอบคุณค่ะ หนูดีใจแล้วก็ภูมิใจมากๆเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ เซเซีย
เอาละค่ะ ตอนนี้ออกัสน้ำฟ้าก็ได้เป็นคู่ที่ครองใจท่านผู้ชมมากที่สุดแล้วนะคะตอนนี้ และแฟนคลับก็ยังรอผลงานคู่ของทั้งสองคนอยู่นะคะ
รีบจัดไวๆเลยนะคะ
ขอบคุณมากค่ะ